สะพรั่งพร้อมไปด้วยเส้นและเอ็นหย่อนยานตรงเตงตกกระอ่อนเปลี้ยเพลียแรงลงตามระดับเหนื่อยลงเหนื่อยลงจนเดินก็ไม่ไหวมีแต่นั่งนั่งก็ไม่ไหวมีแต่นอน ที่เสื่อที่หมอนหายใจกระแผ่วกระแผ่วจะตายแหล่ไม่ตายแหล่เพราะความแก่ชราภาพดีใจไหม เงียบเลยยังวะ เอาฟังต่อสักนิด ดีใจไหมญาติโยมทั้งหลายที่เจ็บเจ็บปวดปวดทุกชีวิตเกิดมาต้องเจ็บต้องปวดปวดตาปวดหูปวดแข้งปวดขาปวดท้องปวดเส้นปวดเอ็น เงียบอีก ร่างกายเป็นรังแห่งโรคบัดนี้ เนาะโยมแม่เนาะ ร่างกายเป็นรังแห่งโรคทุกคนมีโอกาสเป็นโรคได้ โรคตาโรคหูโรคจมูกโรคตับโรคปอดโรคไตโรคไส้โรคพุงโรคเบาหวานโรคความดันโรคเส้นเลือดตีบโรคมะเร็งโรคหัวใจโรคไข้ปอดเป็นต้น เงียบอีก ดีใจไหมมิด น้องตาเลยว่าอ้าวข้อต่อไปทุกชีวิตก็มาต้องตายตายนะว่าซั่น ดีใจไหมจะได้ตาย เงียบอีก แล้วก็สุดท้ายพลัดพรากจากกันและกัน โลกแห่งความผิดหวังคือโลกมนุษย์ ดีใจไหมเงียบบัด <laughs> จังสินะ แต่ว่าโลกมนุษย์นั่นมันเป็นโลกที่สมควร ผู้ใดมากก็สร้าง สมควรมา แต่ว่าคำว่าสมควรมานี่มาสร้างความดีสร้างประโยชน์เด้ ประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่น ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทสมควรมาล่ะ คันมาแล้วไม่เฮ็ดบาปบ่เป็นตมา บาปตื่มคดีความมากขึ้น เห็นบ่ เฮ็ดบาปมีหยังต่างๆก็สร้างคดีความมา เห็นบ่ ศาลโลกมันมีอยู่แล้ว จากมนุษย์จะไปไหนเขามีเบิดแล้ว ใครจะไปเส้นทางไหน ท่านทำอะไรมา จัดให้เลยไปตามหัน บ่ได้เลือกผู้ใดได้พระบ่เลือกพระบ่เลือกโยมเด้ บ่เลือกราชามหากษัตริย์คันเฮ็ดบาปก็ไปตามนั้น นรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานจังซี่นะ อันนี้โลกมนุษย์ แต่คันผู้ใดมาแล้วได้สั่งสมอารมณ์คุณงามความดีให้ท่านรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา บำรุงบิดามารดาสงเคราะห์บุตรภรรยาสงเคราะห์ญาติเป็นต้น ช่วยเหลือประเทศชาติ ทำนุบำรุงบวรพุทธศาสนาเป็นประโยชน์ สมควรมาอีหลี แม้มันสิตายก็สร้างมันสิเจ็บป่วยก็สร้าง คนมีบุญนี่คือคนมีเงินเราไม่ได้เดือดร้อนปานใด เห็นบ่ คนมีบุญหลายคือไม่คนมีเงินหลายบ่เป็นหนี้เป็นสิน เราอยู่แบบสบายอีหลียังวะ บ่มีผู้มาทวง แล้วก็บ่ได้คิด จังซี่นะ รถอยู่สวรรค์สวรรค์ยังวะ ถ้าบอกตามหลักอีหลีก็ดี
ครับ
จังซี่นะเพราะฉะนั้นผู้ใดมาสร้างบุญสร้างกุศลแล้วก็จากไปก็ไปดี ไปดี กรรมเป็นผู้ นำพาเพราะฉะนั้นที่พึ่ง อย่างแท้จริงและก็สมบูรณ์จริงๆก็คือบุญ ร่างกายนี่พึ่งได้ชั่วคราว เห็นบ่ บ่เกินร้อยปีเลยนี่
ครับ
เบิดสภาพ ลุกแน่กูลุกบ่ขึ้นมันสิว่าเนี่ย
อืม
<laughs> เห็นบ่ จังนั้นกูไปบ่ได้มันก็ว่าจังตัวแล้ว เพิ่งได้ชั่วคราว
ครับ
แต่ว่าบุญนี่เพิ่งได้ตลอดจนกว่าจะเข้าถึงฝั่งคือพระนิพพาน เพราะฉะนั้นโลกมนุษย์เป็นโลกของการศึกษามาเพื่อเสาะแสวงหาค้ากำไรชีวิตคือบุญกุศลบารมีธรรมสมควรมาก แม้มันจะตายก็ได้กำไรเยอะ คือไปต่างประเทศ ไปต่างประเทศต้องมีพาสปอร์ตคือความดีเขาจังออกให้ได้ แม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
คันไปกดเบิ่งแล้วล่ะมีคดี เขาบ่ให้ <laughs> เห็นบ่ <coughs> ไปต่างประเทศนั่น มีแต่สิจับยัดเข้าคุก เห็นบ่บ่ได้เลือกไผได้นั่น เพราะฉะนั้นเขากดเบิ่งแล้วความดีสมบูรณ์บริบูรณ์เขาก็ออกพาสปอร์ตให้แล้วก็ไปออกวีซ่าไปหาเจ้าหน้าที่เขาออกวีซ่าให้ เมื่อออกวีซ่าเรียบร้อยแล้วสมมติว่าลงทุนสองแสน ได้ไปต่างประเทศ เขาให้โอกาสสิบปีสมมติ เราไปอยู่ต่างประเทศเราไปสร้างความดีให้ประเทศเขาเจริญขึ้นยังวะ
อืม
ไปอยู่ในบริษัทใดก็มีแต่เหตุ ขยันหมั่นเพียรและฉลาด ดีด้วยเก่งด้วย ขยันด้วย บริษัทก็สร้างประเทศให้ก็ตามแล้วพ่ออกพ่อใจดีอกดีใจจนได้สิบปีสมมตินะนะ
ครับ
เราได้เงินมาหกล้านยังวะ มันก็พอไปตัวเนาะ
อืมเข้าไปครับ
อืมได้กำไรตั้งห้าล้านแปดผล
อืม
ได้เวลาแล้วมันอีกสิบปีสิกลับมา ประเทศนั้นๆเขาลดเสียดายเสียดาย เห็นบ่
อืม
แล้วก็ยังซ้ำว่าเสียดายท่านมากๆท่านมานี่ทำประโยชน์พวกให้เรามากที่สุด พวกเราดีใจมาก เสียดายวีซ่าท่านหมด เอาไม่เป็นไร กลับไปแล้วนะ เชิญท่านกลับมาอีก เห็นบ่ คันไปสร้างความดีประเทศใดก็สร้าง บัดถ้ามาบ้านแล้วบัดนี้ญาติพี่น้องก็มีแต่ความภูมิใจ ได้กำไรตั้งห้าล้านแปดแสน เหมือนมีโอกาสไปบัดนี้ ข้าเจ้ายินดีต้อนรับ
ครับ
เห็นบ่ อำนวยความสะดวกให้ทุกประการ ข้อนี้ฉันใดใครมาสู่โลกมนุษย์ผ่านสารไตรโลกเขาเอาวิสาให้ก็มามาสร้างคุณงามความดีเมื่อบุญกุศลมากไม่สมบูรณ์บริบูรณ์แล้วกลับไปก็ไปดีไปดีเห็นบ่ ผู้อยู่ทั้งปีก็ไม่ได้ผู้ขึ้นหอด เห็นบ่ จังจังสินะ บัดกลับมาบัดนี้ โลกมนุษย์ยินดีต้อนรับ เราไม่ได้เดือดร้อนอีหยัง คันผู้ใดให้ทานไว้ดีมาสู่โลกมนุษย์นะ บัดกลับมาอีก สมบัติเกิดขึ้นรอคอยบุคคลผู้มีบุญนั้น ไปเกิดในตระกูลที่พ่อแม่มีสมควรแล้ว เห็นบ่ คำผู้ใดมาสู่โลกมนุษย์รักษาศีลดีมาสู่โลกมนุษย์ตาหูจมูกลิ้นกายทุกส่วนสมบูรณ์บริบูรณ์ เห็นบอกว่าเป็นคนง่อยคนเปียที่ขาเนี่ย รักษาศีลดี คำผู้ใดมาสู่โลกมนุษย์แหละนอกจากให้ทานรักษาศีลแล้วยังเจริญภาวนาด้วย เมื่อกลับมาลดมีปัญญา เห็นบ่ จังที่นะ โลกมนุษย์หัน จะว่าคันผู้ใดได้ทำบุญสามประการทานศีลภาวนา บ่เดือดร้อนจักอัน เห็นบ่ ไปก็ไปดีมากก็มาดีในที่สุด เมื่อบารมีธรรมสมบูรณ์บรรลุ มรรคผลนิพพานสำเร็จเป็นอรหันต์ ลด สุขสงบเย็นโดยส่วนเดียว บ่ได้เวียนว่ายแต่เกิดอีก เห็นบ่ โลกมนุษย์เป็นแนวหัน คันผู้ใดมาสู่โลกมนุษย์มาสร้างความบ่ดีเคลื่อนก็ไปต่างประเทศไปเฮ็ดให้เขาเสียหาย วีซ่าบ่เบิดอายุเขาก็ไล่กลับ <laughs> มึงต้องกลับถ้างั้นกูจัดเข้าคุก
แม่น
เห็นบ่แล้วห้ามมึงมาอีก <laughs> เห็นบ่
แม่นครับ
ข้อนี้ชั้นใดพ้นมาสู่โลกมนุษย์ มาแดนสุคติแล้วมากลับไปเขาก็จัดเข้าคุกนรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉาน
ครับ
กรรมจัดสรรให้เองเห็นบ่ อันนี้เลือกบ่ได้จะคนใด ไม่มีผู้ใดใครผู้หนึ่งมีสิทธิ์ในชีวิตของตนเองเป็นไปตามกฎแห่งกรรม จังสินาว่าพ้นโลกมนุษย์เนาะ โยมแม่เนาะ บุญล้นฟ้าเลยเนาะ <laughs> จังสินะหลวงตาว่า มีหยังถามหลวงตาบ่
ปู่ มีแต่ดีเบิดขะน้อย
ใช่ก่อน
ดีเบิดขะน้อย
ฮะ
ดีเบิดขะน้อยเว้ามาถูกเบิด
เออ จังซี่นะ คันผู้ใดเข้าใจจังซี่มาฮอดแล้วบ่ต้องเป็นทุกข์นำผู้ใด สว่าแม่บ้านถึงงูกัดอืม ดูแลเต็มที่บ่ต้องเป็นทุกข์ ทำหน้าที่สมบูรณ์บริบูรณ์และอิ่มใจ จังซี่นะเพราะทุกชีวิตเป็นไปตามกฎแห่งกรรมของใครของมันสร้างมา บ่มีสิทธิ์อีหลีเด้ แต่ขนาดเฮาเองยังบ่มีสิทธิ์แหม มันสิตายเมื่อใดมันบอกบ่ บอกอยู่บ่ล่ะ หันเห็นบ่ ปานนั้นว่าของข่อยมันบ่แม่นของข่อย ยืมโลกมาใช้ชั่วคราว บ่แม่นของเฮาเด้ แต่ว่ายืมมาใช้แต่ว่าถ้ามันเกิดประโยชน์คือเฮายืมเงินเขาเจ้ามานี่นะ สมมติยืมเงินมาเอาล้านหนึ่ง เฮาเรามาค้าขายกำไรอย่างต่างๆได้โลด ได้สองล้าน เฮาก็คืนแบบสบาย เหลืออยู่ล้านหนึ่ง เห็นบ่ มาสู่โลกมนุษย์คือกัน บุญกุศลบารมีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้น อันนี้อิ่มใจ ความทุกข์จะลดลงลดลงลดลง จังสินะล่ะ เด้อฝากอย่าเป็นทุกข์ ย้ำอีกอันนี้สมบัติโลกมนุษย์ย้ำอีกเด้อ เฮามายืมโลกมนุษย์ใส่เพราะศีลได้ เฮามีพาสปอร์ตคือบุญได้แก่เฮารักษาศีลมาดีจังได้ตาดีหูดีจมูกดีลิ้นดีกายดี เห็นบ่เขาจัดสรรให้เลย คันผู้ใดรักษาศีลมาบ่ดีคือหลวงตาบอกฟังฆ่าหลาย <laughs> ฆ่าสัตว์หลาย โดยบ่เอาบาปออกก่อนตายแหมคดีที่คดีความมีอยู่ ก็เลยไปใช้กรรมในนรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานเกิดตายเกิดตายเกิดตายเมื่อมาสู่โลกมนุษย์ชาติที่หนึ่ง ที่สองเป็นต้น อายุสั้นพลันตาย เห็นบ่ พ่อแม่ก็บ่มีสิทธิ์ <laughs> ผู้ใดก็บ่มีสิทธิ์ จังซี่นะ วันนี้คันผู้ใด ไปกินเหล้าเมายาสูบบุหรี่กัญชามามนุษย์นะยาบ้ายาอีบุหรี่เป็นต้นติดสิ่งเสพติด ตายแล้วเราลงนรกมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานพ้นจากสัตว์เดรัจฉานใส่กรรมเบิดแล้ว เศษบาปที่ตามมาเป็นมนุษย์ เป็นคนปัญญาอ่อน ข้อที่ห้านั่นนะ เห็นบ่ บ่แม่นพ่อแม่เอาให้เด้ กรรมจัดสรรให้เองเด้ จังซี่นะ คันผู้ใดไปเล่นสู่เขาเมียเขาผัวเขา